สวัสดีครับพี่น้องครับมาแล้วมาอีกแล้วนายห้อยหลอยมาอีกแล้วนายห้อยมือใหม่พี่น้องเอ๋ยนะครับมาเบิ่งงัวอีกแล้วโอ้ยคักคักคักพี่น้องครับงัวตัวนี้ สองตัวเนาะได้มาใหม่เนาะ เพิ่นได้มาใหม่อีกสองตัวแต่ว่าเมื่อนั้นพี่น้องเอาไปแล้วครับ โคมสองแม่ลูกนั่น สามสิบหกสามสิบเจ็ดเมื่อนั้นเพิ่นเอาไปแล้วนะครับแต่ว่าบัดนี้บ่แม่นโคมแม่ลูกนะครับนี่พี่น้อง <coughs> เป็นแม่สาวนะครับงัวกำลังสาวสองตัวอีกตัวนึงอยู่นี่ครับพี่น้องนี่
ตัวนั้นตัวนั้นสองหมื่นห้าร้อย
โอ้ตัวนี้ตัวนี้สีแดงเนาะตัวนี้เนาะ
โอ้ยแดงเครื่องดำ
โอ้งาม สองตัวนี่เพิ่นตีไว้นะครับกันขายเป็นคู่กับประมาณสองอ่าสี่หมื่นสองนะครับ สี่หมื่นสองต่อรองได้นะครับพี่น้องครับต่อรองกันได้เด้อนะครับสองตัวเพิ่นเอาสี่หมื่นสอง นะครับเพราะว่ามาคู่กันบ่แม่นโคมแม่ลูกกันโคมแม่ลูกคือจังตัววังหันได้อยู่สามหมื่นเจ็ด นะครับแต่ว่าอันนี้งัวแม่สาวเบิดทั้งสองนะครับบ่แม่นแม่ลูกครับพี่น้องเป็นแม่สาว งัวกลาง สองตัวนะครับงัวไทยกลางบ้านเฮานี่ล่ะ นะครับ สองสองหมื่นสองตก ตกตัวละอ่าเออตกตกตัวละสองหมื่นเอ็ดนะครับเพราะว่าสี่สี่หมื่นสอง นะครับพี่น้องครับสองตัวนี่ต่อรองได้ต่อรองได้
ต่อรองได้
ครับบ่มีปัญหานะครับต่อรองกันก็มาได้นะครับพี่น้องครับสองตัว สี่หมื่นสอง นะครับกติเฉลี่ยไปตัวละสองหมื่นเอ็ดนั่นแหละ นะครับมันงาม งัวมันกำลังงามพี่น้องเอ้ยนะครับแม่สาวเข้าไปใน
งัวเลี้ยงเนาะ
เข้าไปในคอกบ่ได้เนาะมันจืดหลาย
เออเจือนเจือน
นี่ละเบิ่งหุ่นมันก่อนพี่น้องครับเนี่ย งัวไทยกลาง นะครับกำลังงาม ตัวนี้ก็ประมาณ ปีกว่าๆฮอดบ่
เออปีกว่า
เนี่ยเจ้าของคนว่าปีกว่าๆเนาะโอ้ยเอาลูกน้อยอย่าเข้ามาใกล้เด้อยุ่งหลายเด้อนั่น
ตัวนั้นก็ปีกว่า
ปีกว่าๆครับงัวสองตัวนี่ประมาณปี ปีสามเดือนสี่เดือน
ตัวนั้นสีเหลืองตัวนี้สีแดง
ตัวนี้ตัวนี้เหลืองเนาะตัวนี้เนาะกันบ้านเฮาเอิ้นเหลืองทอง
เออ
เหลืองทองนะครับนี่งัวแม่สาวกำลังงามมีสะดือหน่อยนึงเนาะ
เออก็
สะดือย้อนอยู่สะดือย้อนอยู่
ตัวก็ย้อนมาสู่ตัวนั่นล่ะ
นั่นละงามอยู่นะครับเขาตำราเพิ่นอยู่ดอก หุ่นห้างนี่โอ้แน่นดีพี่น้องครับ เนาะแน่นอปอดี สำหรับผู้อยากได้นะครับเพิ่นเปิดราคาอยู่สี่หมื่นสองครับสองตัว นะครับกันเอาตัวเดียวก็ได้ครับสองหมื่นเอ็ด นะครับหรืออยากได้ตัวเดียวก็สองหมื่นเอ็ดนะครับหรืออยากได้เบิดสองก็สี่หมื่นสอง
เฮ้ยเบิ่งตัวนั้นได้
ราคาต่อรองกันได้เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งหุ่นตัวนี้ก่อน
เออมันมีตัวใหญ่กับตัวน้อยเนาะ
จ้า ซ้ำๆกันละบ่ลื่นกันดอกบ่ลื่นกันงัว นะครับตัวนี้ สีเหลืองทองนะครับมาอวยมาเบิ่งทางนี้เจ้าของเพิ่นว่าอยากให้เบิ่งทั้งสองตัว เจ้าของเพิ่นก็ฟ้าวแน่อยู่ได้เพิ่นอยากขายเงินใดพวกนี้ <laughs> มาเบิ่งตัวนี้นํพี่น้องเอ้ยแต่ย้อนเสียงทางนี้เดี๋ยวขออนุญาตหามุมใหม่ก่อน กล้องข่อยก็แห้งถือแห้งก็บ่ได้สั่น
โอ้โอ้มันตัวใหญ่
โทรศัพท์ข่อยอัน มันห่างแล้วบ่แม่นห่างดอกมันเสื่อมคุณภาพแล้ว หาเงินซื้อเครื่องใหม่อยู่กับบ่ทันมี พี่น้องเอ้ย
งัวผู้ดีเลี้ยงงัวผู้ดีเลี้ยง
นี่ครับตัวนี้ ตัวนี้เพิ่นสิว่างามกว่าตัวนั้นเพิ่นว่า
มันเครื่องเนาะ
นะครับเครื่องมันงามกว่ากัน
ตัวนั้นมันเครื่องดำ
นะครับ เครื่องดำ
ตัวนี้มันเครื่องผ้านี่
แต่ว่ากับงัวกับสูสีกันราคาซ้ำกันเลยพี่น้องนะครับแต่ว่าแล้วแต่ผู้มักคือว่านั่นแหละผู้ใดมักเหลืองทองกับเหลืองทองตัวนี้สีแดงเครื่องดำเนาะ สีแดงเครื่องดำ
น่า
อืมนี่เอาเบิ้ง เอาย่างไปดูลูกเออโอ้จากมุมกล้องเว้ย
ท่านกินหญ้าไปไหนได้นี่เว้ยท่านหญ้าคือเว้ย
เต้นี่เครื่องดำอือลือเลยพี่น้องเอ้ยแน่นอน
โอ้ยตัวใหญ่ได้
โอ้หุ่นไหม พอดีงามเลยหุ่นสวยงามเลย
หลาบไล่ได้เว้ย
ได้เบิดแม่นบ่ เข้าสเปกเนาะสำหรับนายห้อยก็สิว่า
กำลังขึ้นหน่อย
ต่อรองและนายห้อยก็ต้องต่อรอง
ไอ้กันหน่อย
แต่ว่าการผู้เอาไปเลี้ยงเนี่ยโหบ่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 เหนือบาโกแรงครับ สองหมื่นเอ็ดนี่ตัวหนึงนี่บ่เหนือบาโกแรงสำหรับผู้สิเอาไปเลี้ยงต่อนะครับพี่น้องครับเลี้ยงอีกบ่พอปีก็ สมได้ละมั้งนี่
ตัวนี้เขาว่าม่านแหละตัวนี้เขาว่า
ม่านแล้วบ่แน่ตัวนี้ม่านแล้วพี่น้องครับเนี่ย ตัวแดงนี่ม่านแล้วนะพี่น้องครับเนี่ยเครื่องดำพร้อมม่านแล้ว นะครับ เพิ่นนั่นผสมแล้ว ม่านแล้วครับตัวนี้ม่านแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับผู้สนใจว่างัวน้อยอันงัวไทยกลาง นะครับม่านแล้วครับตัวนี้ครับ ท้องโอปอแล้ว เจ้าของเพิ่นว่า ม่านแล้วม่านแล้วผสมเรียบร้อยครับพี่น้องครับนะผู้ใดสนใจก็ทักทายเข้ามาเดี๋ยวจะน้อยถิ่มเบอร์โทรไปให้ คือเก่าคือเดิมนะครับพี่น้องครับสองตัวนี่สี่หมื่นสอง นะครับมองขายกสิลดได้อยู่นะครับต่อรองกันได้คือกัน นะครับผมเนาะเอาแล้วแต่พี่น้องสิว่ากันเข้ามานะครับงัวสองตัวนี้ นะครับตัวนี้แดงเครื่องดำเพิ่นว่าขันภาษานายห้อยเพิ่น นะครับงัวกำลังงามแม่สาวแต่ว่าตัวนี้ม่านแล้ว ตัวนี้ม่านแล้ว นะครับตัวนั้นก็บ่ทันม่าน นะครับตัวนั้นบ่ทันม่านแต่ว่าก็ หุ่นนี่สิออกสิออกอันนี้กลัวเพิ่นแดงอยู่ หุ่นสิออกใหญ่กว่าห่างๆกว่าเนาะ
เออห่างกลัว
ตัวนั้นห่างกว่านะครับตัวนั้น นะครับตัวเหลืองทองนี่หุ่นออกห่างๆกว่านะครับส่งส่งใหญ่กว่านะบอกง่ายๆส่งอันส่งส่งเป็นส่งงัวอันสิออกเป็นงัวใหญ่เนาะ
มันอันไหนฮึกลัว มันตัวนี้ตัวนี้ได้สูงหรือยังไง
เออตัวนี้ได้สูงบ่ตัวแดงนี่เนาะ
ตัวนี้ได้สูงหรือยาวนะ
อืมเจ้าของคนว่าตัวนี้ได้สูงได้ยาว นะครับนี่แหละครับพี่น้องงัวบ้านเฮากันราคาซ้ำนี่แหละครับพอฟัง นะครับราคาพอฟังพอ ไปหนามาหลังได้นะครับพอตูดใส่กันได้นะครับสำหรับผู้อยากเอาไปเลี้ยง นะครับก็แนะนำ นะครับเข้ามาทักทายกันเบิ่งแล้วก็การผู้ใดอยู่ใกล้เขตอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลนี่ก็เข้ามาเบิ่งน้ำกันก็ได้พี่น้องครับ อยู่อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลนี่แหละครับพี่น้องนะครับทักทายกันมาบ้านใดก็ทักเข้ามาถามกันเบิ่ง นะครับ
โอ้ยมันแต่ว่ามันตัวใหญ่เลยงัวจูมันจะขอบตัวใหญ่
แม่นบ่ นี่ครับเบิ่งอยู่ในนี่ก็ถือว่าใหญ่อยู่เจ้าของเพิ่นว่าใหญ่
ตัวมาแล้วอู้ตัวใหญ่ตัว
เออ
มันมันเนี่ยเรื่องขอบ
สมราคาอยู่ดอกข่อยว่า สมราคาอยู่
เออมันมันก็ประมาณนี้
อืมประมาณนี้ล่ะนะครับราคางัวซุมื้อนี่ก็คือกำลังขึ้นพอง่ายงัวงัวกำลังสิแพงพี่น้องครับคันผู้ใดซื้อไว้ตอนนี้มีเงินซื้อไว้เก็บเก็บไว้นี่ก็ดีเป็นราคา นะครับ
โอ้โห
เออ
งามเลยงัว
ถ้าแม่นจงไว้อีกจักหน่อยนี่เอาเกี่ยวเขาแล้วนี่ประมาณสิเข้าหน้าแล้งได้อยู่ดอกนี่ อย่างกี่ไร่ก็
สามสี่
เศร้าหกพู้นแล้ว
เออเศร้าหก
อย่างกี่ไร่ก็เศร้าหกเศร้าเจ็ดพุ่นแล้ว
ใหญ่ขึ้นอีกเลยงัว
มันใหญ่ขึ้นเด้เพื่อสิเกี่ยวเขาแล้วเพื่อสิฮอดสงกรานต์นี่ก็ใหญ่แล้วบัดนี้ เทิงท้องก็สิใหญ่เด้เพราะมันม่านแล้วได้อยู่ดอกเศร้าหกเศร้าเจ็ดกันแม่นผู้ผู้ผู้มักขาย
โอ้ยก็ได้เลยงัว
กันว่าเอาไปเลี้ยงเอาลูกนี่ก็บ่ต้องขายนี่ก็แห้งแก้ว นะครับเลี้ยงเอาลูกก็สิได้สองบาทเนี่ย นะครับคันผู้หากำไรนี่ก็โอ้ยได้กำไรแล้วนะครับพอคันมันมีลูกป้า นะครับตัวนี้ นะครับสีสันก็สวยครับแดงสด นะครับแดงสดเครื่องดำ
ยาว ยาวยาวยาว
ยาวพร้อม
หัวยาวเลย
ครับนี่ ให้เบิ่งกันชัดเจนไปเลยพี่น้องครับมักจังไดกับ ทักทายเข้ามาเบิ่งนะครับสองตัวนี้นะครับ คันมักเอาไปตัวเดียวกะ สองหมื่นเอ็ดนะครับหรือเอาไปเป็นคู่เลยนะครับเป็นคู่เลยกะสองตัวกะ สี่หมื่นสองนะครับพี่น้องครับสี่สิบสองละเอาเอากันง่ายๆรถนะครับส่งน้ำส่งค่ารถค่าน้ำมันกันเล็กๆน้อยๆ นะครับต่อรองกันได้อยู่หน่อยนึงอยู่ดอก นะครับเนาะ
โอ้ยก็ได้ เออกับเพื่อนรอด
เออบ่ว่ากันนะครับเรื่องต่อนี่เพิ่นก็มีต่ออยู่แล้วละสำหรับผู้มาซื้อผู้ขายก็บ่อยากรูปหลายผู้ซื้อก็บ่อยากอันเพิ่มหลายนั่นละนะครับนี่คือการซื้อขายเนาะบ่ว่ากันนะครับธรรมชาติของคนแน่นอนแล้วบัดนี้เออยาเพิ่นเพิ่นนอนรถ
โอ้สีดีได้เกี่ยงดีเนาะเพราะมันขน
สีดีสีดี โอ้ไก่ก็จะออกกล้องบัดนี้เอ้ามันยังสองตัวนี่ตีบ่นี่ ตีหมอบ่ตีหมอดังปุ๊บปุ๊บ
ตีกับเทิด
ถือกระห้อนตีหมอดังปุ๊บปุ๊บ นอนแล้วพี่น้องเอ้ยเอ็ดเอ็ดเปียดแล้วพุ่นน่ะ
บัวคันผู้ซื้อไปเลี้ยงผู้ซื้องัวอีหลี
แมน
เลี้ยงของข่อยบ่มันจะไปหามังโลดบ่มีงัวนี่
คันซื้อ คันซื้อไปเลี้ยงเนี่ยพอดี
เงินทำนี่
พอดีงาม
อีหลี
อืมสองหมื่นเอ็ดสองหมื่นสองเนี่ยข่อยว่าสบายเลยแหละสำหรับผู้ที่เอาไปเลี้ยง นี่คอยคอยแนะนำตัวนี้ครับคันจะไปเลี้ยงอีหลีแนะนำตัวนี้เพราะว่าหนึ่งมันมันม่านแล้ว มันไม่ท้องแล้วนะครับคือว่าง่ายคือว่า ประมาณเดือนสองเดือนแล้วเนาะลูกมัน
ประมาณประมาณสองเดือน
ประมาณสองเดือนนะครับคือคันว่ากับงัวตั้งท้องแล้วนะครับพี่น้องครับ
เมื่อนี้
การว่าการว่าภาษาไทยนายห้อยก็ว่างัวม่านแล้ว
ว่าเฮียนเบิ่งนี่มันไข่
เออเพราะว่า เบิ่งแล้วสังเกตเราเครื่องดำนี่แน่นอนนะครับคือเขาตำรา นะครับงัว งัวตัวแดงเครื่องดำ
มีลึง
ส่วนมากคนเสียหาเนาะ
เออมีลึงมีหยัง
เอองัวแนวในคนเสียหาหลายเด้อพี่น้อง
มันสิใหญ่ขึ้นอีกได้ง่วน บ่คันลึงแม่คันบ่มีลึงว่าบ่ผิด
ใหญ่ใหญ่แต่ว่างัวบ่ทันได้สุดเด้ยังสิใหญ่อีกอยู่เด้นี่
โอ้ยก็ใหญ่มันสิเตียง
งัวหัวแต่เป็นสาวแรกแรกสาวซื่อๆบาดนี้ท้องแรกซ้ำบาดนี้เนี่ย
มันก็สิใหญ่นำบ่มันสิขึ้นนำมัน
อ่า
มดลูกมันน่ะ
คันแนะนำไปเลี้ยงตัวนี้สิดีสิดีครับเพราะว่ามีลูกแล้วนะครับหรือว่าผู้ใดมักตัวนั้นก็คือว่านั่นแหละผู้ลางคนมักบ่คือกันคันตัวนั้นมันเหลื่อมเด้นั่น เหลื่อมมงๆเลยงามเลยตัวนั้นนะครับ
เดือมเดือมเลย
เหลืองทอง หุ่นดีนะครับ
แต่มันก็บ่ซื้อ
กินยาดีปะ
ดีเบิด
อืมกินยาก็ดี
แต่หามันกิน
เพราะว่า งัวหัวแต่เอามาเอามาเมื่อใดก็
ว่าว่านี่
มาเมื่อวานโอ้ เจ้าของเพิ่นว่างัวเอามาเมื่อวานพี่น้องครับนี่ครับ ใหม่ๆสดๆเลย
โอ้ยมันก็บ่ซื้อได้หัวอีดี
ยังสดๆเลยเอาใครสนใจก็ทักทายกันมาพี่น้องนะครับเจ้าของคนว่าพ่อซื้อแห้งว่าซั่น แต่ว่าบอกง่ายๆคือเจ้าของคนกับโอ้ยขายนี่ก็ยังเสียดายอยู่ดิพี่น้อง <laughs> ตั้งสิขายตั้งเสียดายแต่ว่าก็เอาธรรมดาละคนพอได้หาได้สิบนะครับนั่นลูกน้อยๆนะพอได้ค่านมลูกเพิ่นนะพี่น้องเอ๋ยนะครับผมอุ้มลูกน้อยๆมาเบิ่งนำนะครับอืมซ้ำ ได้ค่านมลูกจักสี่สาห้าร้อยก็เอาแล้ววะ มาถ่ายคลิปให้ได้เด้อแต่พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงแถวนี้อยากได้นะครับในเขตอำเภอเขมราฐนี่
ว่าไปสาว
นะครับผู้ใดอยากได้งัวแม่สาว สองโตนะครับ
ตัวนี้สาวตัวนั้นลูก
สี่หมื่นสองนะครับตัวนี้มีลูกแล้วนะครับมีท้องนะครับบอกง่ายคือมันม่านแล้วนะครับผมเนาะสองตัวสี่หมื่นสองพี่น้องครับตัวเดียวสองหมื่นเอ็ดนะครับสนใจทักทายมาเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะร้อยทิมเบอร์ไว้ให้ครับเอ้าคลิปนี้เอาซ้ำนี่ละพี่น้องจวดจาดฟาดบึ้มนะครับอย่าลืมทิ้งหนองมาหาจันร้อยพี่น้องเด้อ